สโมสรเชียงรายล้านนา Football คลับ ทีมเยือนครับเริ่มเล่นก่อนครับ นอร์ทเทิร์นตาก หมายเลขยี่สิบไอโยนเลยฮะนิพนธ์ ที่ยี่สิบห้าไปแล้วณัฐวัฒน์สุวรรณณัฐวัฒน์สุวรรณมองแล้วครับข้ามไปให้อภิสิทธิ์ลูกนี้ธนวิทย์คำใจลูกนี้โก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  ประตูแรกนะของเชียงรายล้านนาโดยการทำประตูของหมายเลขสิบสองธนวิทย์คำจ้อย ธนวิทย์คำจ้อยยิงด้วยซ้าย โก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  งาม ผู้ตัดสินให้สัญญาณนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ